มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ทำนายตั้งแต่วันที่29มกราคมปีพ.ศ. 2566จนถึงวันที่5กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2566ระยะการทำนาย7วัน ได้ไพ่คิงถือเหรียญ ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่ควีนถือไม้เท้าได้ไพ่ The Love ได้ไพ่หนึ่งดาบ การงานการเงินโอ้ได้เต็มที่เข้าเต็มที่ช่วงนี้ มีหัวการเงิน ใช้เงินหมุนเงินได้ดี การจะ ใช้การพูดการจาติดต่อสื่อสารไปในทางที่ดี The Star มีความคิดความฝัน ฝันสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ เพราะได้ไพ่ The Star สิ่งที่หวังสิ่งที่หมายจะประสบความสำเร็จที่ดี กล้าคิดกล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวจะประสบความสำเร็จ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน คนโสดก็อยู่ระหว่างเลือก ตัดสินใจ ก็จะประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่อยู่ด้านที่มีคู่ คนที่อยู่ด้านที่มีคู่ พยายามประคับประคองคู่ไม่ได้ เพราะมีไพ่ แต่ห่างๆเหมือนกัน อาจจะสนใจเรื่องงานมากกว่าสำหรับผู้ที่มีอยู่ด้านที่มีคู่ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คู่สักเท่าไหร่ ส่วนคนโสดจะดีหน่อยคนโสดอยู่ระหว่างเลือกการตัดสินใจ การงานการเงินถือว่าใช้ได้เพราะมีไพ่คิงเต็มที่ได้เงินเข้ามาเต็มที่ มีไพ่เด็ดเดี่ยว ส่วนข้อของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน เป็นข้อทางน้ำนะครับ ส่วนเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันก็คือเลข0เลข17เลข1เลข7เลข0เลข6แล้วก็เลข1นี่คือเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน มีคอร์สแค่ทางน้ำเอง นอกนั้นก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดี โอเค ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ